สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็ มีฉลากที่ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวและเลขหน้าสามตัวอยู่นะคะ ทั้งหมดห้าใบ เลขท้ายสองตัวก็จะมีสี่ใบ ทุกใบก็จะเป็นฉลากที่มีตาปั๊มจากจุดขายฉลากแปดสิบ อันนี้คือเราต้องใช้ ใบจริงนะคะ ไปขึ้นรางวัล ไม่ใช่ ที่หลายคนเข้าใจว่าต้องใช้แอป กดขึ้นรางวัล อันนั้นคนละแบบกันนะคะ ตัวนั้นก็จะเป็นฉลากดิจิตอลค่ะ ซึ่งซื้อจากแอปเป๋าตังเหมือนกัน ส่วนฉลากแบบนี้ก็ซื้อจากแอปเป๋าตังค่ะ แต่ว่าฉลากตัวนี้คนที่ถือฉลากฉบับจริงเท่านั้นถึงจะขึ้นรางวัลได้นะคะ เราก็จะเอาไปขึ้นรางวัลกัน แต่มันก็ยังมีหลายธนาคารบางธนาคารที่ กองสลากประกาศไว้ ว่าสามารถขึ้นรางวัลได้ บางธนาคารซึ่ง เป็น ยังไงอะพนักงานเล็กๆเขาก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่เขาก็ไม่กล้ารับขึ้นนะคะ เราก็จะไม่ไป เราก็จะไม่ไปธนาคาร เพราะว่าเสียเวลานะคะ ขี้เกียจไปต่อแถว ขี้เกียจไป เรียงคิวต้องเซ็นเอกสารมากมาย เราจะไปขึ้นเงินที่ร้านทองกันค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปขึ้นเงินกันนะคะ ฉลากแบบนี้สามารถขึ้นเงินได้กับ ร้านที่ติดป้ายรับขึ้นเงินได้ทั่วประเทศ ทั่วประเทศอะค่ะ นอกจากบางร้านที่ไม่มีความเข้าใจ เขาถึงไม่รับซื้อนะคะ อันฉลากแบบนี้ขายกันมา สองปีกว่าแล้วนะคะ ซึ่ง แรกๆก็ทำจากใน ภาคกลางเขตปริมณฑล ไม่ถึงร้อยจุด แล้ว ปีที่แล้วนี้ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาก็ได้เพิ่มจุดขายมาพันกว่าจุดแล้วนะคะ เขาก็ขายก็ขึ้นเงินกันปกติ เพิ่งจะมีคนที่ทำความเข้าใจผิดกัน Nid Noy ก็มาแชร์กันต่อๆไปว่าขึ้นเงินไม่ได้ แต่จริงๆแล้วนะคะ ขึ้นเงินได้นะคะ ไม่ใช่ฉลากที่บนขายที่ขึ้นเงินแล้วนะคะ เพราะว่าฉลากที่ซื้อจากจุดขายแปดสิบนี้ เราต้องถือฉบับจริงเท่านั้นค่ะ ไปขึ้นเงิน คุณจะเอาแต่โทรศัพท์ไปขึ้นเงินก็ไม่ได้ค่ะ ไม่สามารถกดได้ ส่วนฉลากดิจิตอล ก็ซื้อผ่านแอปเป๋าตังแต่ว่า ตัวนั้นมันจะขึ้น หางสีม่วงนะคะ ในแอปเป๋าตังมันจะขึ้น หางสีม่วงพอถูกฉลากมันก็จะเขียน อยู่ตรงท้ายแอปว่าให้กดขึ้นรับขึ้นรางวัลได้เลย แต่ตัวนี้อยู่ในแอปมันจะเป็นหางฉลากสีฟ้า ไม่สามารถกดเข้าไปยืนยันได้ แต่ว่ามันจะแจ้งว่าเราถูกรางวัลเหมือนกัน แต่ว่าไม่สามารถกด เข้าไปรับ เงินหรือรับรางวัลได้ ต้องเอาฉลากจริงเท่านั้นนะคะ ไปขึ้นรางวัล ขึ้นได้ที่กองฉลากแล้วก็ ธนาคารออมสิน ธกส กรุงไทย ทั่วประเทศที่เขา รับขึ้นแล้วก็ร้านรับขึ้นเงิน ขึ้นรางวัลทั่วไปที่เขาติดป้ายไว้นะคะ สามารถขึ้นได้ทั่วประเทศนะคะ บางร้านก็อาจจะมีความไม่เข้าใจสับสนระหว่างฉลากดิจิตอลกับฉลาก แปดสิบ ตัวนี้นะคะ จากจุดขาย เพราะว่าฉลากดิจิตอลนั้น จะไม่ได้รับฉลากจริง ก็กดซื้อจากแอปเป๋าตังเหมือนกัน แต่ว่าจะไม่ได้รับฉลากจริง แต่ เราสามารถขึ้นรางวัล กับ แอปเป๋าตังได้เลยกับบัญชีที่เราผูกไว้ แต่ฉลากตัวนี้ไม่สามารถผูกบัญชีได้ เราต้องเอาฉบับจริงเท่านั้นค่ะไปขึ้นเงิน เดี๋ยวเราจะพาไปขึ้นเงินกันนะคะ
ปั๊ม
อืม
ที่มีตราปั๊มทองนำโชคก็รับขึ้นเงินนะคะ
เออรับขึ้นทุกรางวัลมารับมาขึ้นได้เลย